สวัสดีครับ คนดูที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกับผม NAX6 นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนไต่แรงค์นะครับ แนะนำว่าไปโซโล่แล้วเพราะว่าไปแบบ4-1 หรือว่า 2-1 ก็ไม่ไหวอ่ะ งั้นก็ ไปดูกันเลย ว่าจะตกหรือว่าจะขึ้น ตอนนี้พี่ก็อยู่บนเครื่องบินนะครับ แนะนำว่าให้ทุกคนดูคนจากกล้องเครื่องบินนะครับ ว่าคนลงเบื้องซ้ายหรือว่าขวาเยอะที่สุดก็แบบแนะนำให้ลงเบื้องที่คนลงน้อยที่สุด คือพี่จะลงสีนะ เพราะว่าตรงลงสีมันไม่มีคนไงที่พี่ดูจากกล้องเครื่องบิน คือแบบตอนนี้พี่ก็เห็นศัตรูอยู่ด้านหลังพี่นะครับ พี่ก็จะแบบลงไปตรงกองเหลืองเพื่อเอาปืนนะครับ พี่จะไปยิงมัน วิ่งไปเลยครับ แล้วก็ยิงเลยครับหัวแตกไปดี ตอนนี้เราก็ไปเก็บตาลาสังหารของเรา แล้วเราก็ไปฟาร์มข้างล่างกันต่อเลย พี่ได้ยินเสียงตีนศัตรูด้วยว่ะ ต้องอยู่ด้านหน้าพี่แน่นอน นั่นไง พี่ว่าแล้ว ยิงไปนัดหนึ่งไม่โดน จับระเบิด คว้างไป นี่ไง ตายไม่ตาย อุ้ยไม่ตายอีก ยิงยิง โดดยิงอีกที ไม่ตายแน่นอนเหรอ ยิง ตาย เกือบตาย คือแบบเราต้องแบบยิงให้มันให้ตายอ่ะ ถ้ายิงไม่ตายเราก็แรงเราก็ลดนะครับ แนะนำว่าเล่นยังไงก็ได้แบบยิงหัวมันก็ได้ คือแบบพี่อัดตัวนี้ก็คือแบบพี่เล่นไม่เก่งไง <laughs> ตอนนี้เราก็วิ่งฟาร์มกันต่อเลย แบบเห็นยาก็เก็บยาไว้เยอะ แบบแล้วเราก็รอเวลาแบบให้วงมันบีบ แล้วเราค่อยเข้าวงกัน ตอนนี้วงก็เริ่มบีบมาแล้วครับ พี่จะวิ่งเข้าวงเลย แล้วก็ถ้าเราอยู่บ้านสองชั้นแบบนี้ใช่ปะให้เราเช็คศัตรูก่อนจะขึ้นบ้าน แล้วก็เช็คระเบิด ถ้าไม่พบระเบิดเราก็วิ่งขึ้นได้เลย ตอนนี้พี่ก็อยู่ชั้น2 พี่จะดูคนตรงบอลลูนนะว่ามีคนไหมนี่ไง พี่เห็นคนละ พี่จะยิงมันนะ พี่ยิงไม่โดนเลยวะ พี่จะวิ่งกลับหลังเพื่อจะลงข้างล่างเพื่อไปดักมันตรงนั้น เฮ้ยไอวอลนี่วะ เฮ้ย เราต้องวิ่งกลับขึ้นไปเอาไอวอลอะ เฮ้ย พี่เห็นแล้วมันวิ่งไปตรงบ้านนั้นนะ พี่จะยิงมัน ยิงไม่โดน รอไปก่อน แล้วก็ยิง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  โหมันเล่นบาเลตว่ะ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยมาตรงประตูนี้ เพื่อดูมัน ไม่เห็นมันแล้วมันวิ่งเข้าบ้านแล้วนั่นน่ะ พันยา แล้วก็เมื่อเราเห็นวงมาแล้วใช่ปะเราต้องแบบต้องใจเย็นๆไว้ไม่ต้องรีบมาก เพราะว่าวงสองเองแล้วพี่ก็โดดลงมาข้างล่าง แต่เห็นศัตรูยิงกันอยู่ตรงนู้น พี่จะไปแจม ยิงไม่โดน รอ วิ่งขึ้นบนว่ะ ยิงยิงนี่ไงเข้าหัวนัดหนึ่ง แตก เมื่อพี่ฆ่าศัตรูตัวข้างล่างเสร็จแล้วปะพี่ก็จะวิ่งขึ้นบนเพื่อดูตัวพี่ยิงทีแรกก่อนนี้ว่ามันไปหรือยัง เมื่อพี่ไม่เห็นมันแล้วใช่ปะพี่ก็จะลงไปเก็บ ศพตรงที่พี่ยิงมันตาย เมื่อกี้เพื่อไปเก็บยานะ เฮ้ย พี่เห็นคนว่ะ มันยังไม่ไปว่ะ ตัวนั้นตั้งเอวอแป๊บยาก่อน ตั้งไอวอลดักอีกลูก เพื่อความชัวร์ เชี่ยมันเล่นบาเลตว่ะ บาเลตอะไรวะสไนวะ เฮ้ยโดนยิง โอ้เหี้ยเกือบตาย มา พันยา พันยา ยังไม่ไปจริงๆด้วยทุกคน อย่างนี้ก็ถอยดีโอ้ขับขึ้นรถขับหนีดี อยู่ทำไมอ่ะ พี่ก็จะขับรถมาแคมป์บนบ้านฟาร์มนะครับ ดูวงว่าวงจะบีบไปตรงไหน แล้วก็เหมือนเดิมก่อนเราจะขึ้นบ้านแบบนี้ให้เราเช็คระเบิดก่อน ถ้ามันไม่มีระเบิดเราค่อยวิ่งขึ้นไป ตอนนี้วงก็ใกล้จะบีบเสร็จแล้ว เมื่อวงบีบเสร็จแล้วให้เรา ดูคนก่อน แล้วค่อยวิ่งลงไป เราลงไปเราก็ขับรถคันเดิมเข้าวงกัน เพื่อไปดักคนอยู่ในวงเลย เฮ้ย พี่เห็นคนว่ะ นะตรงบ้านไม้ พี่จะวิ่งไปดักตรงวันแอล อ้าว พี่เห็นละ เอ๊ะ มันจะขว้างระเบิดว่ะ พี่ต้องวิ่งลงล่างอ่ะซะละ วิ่งไป เหี้ย ระเบิดมันเยอะจัง วิ่งไปดักทางนี้ จับ M19 เหี้ย ระเบิด ยิง โอ้ มันเปิดโคโน่อ่ะ ตั้งไอวอ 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 วิ่ง โอ้ ไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้ที่6 แล้วก็ได้3คิว เนี่ยคือผมบวก33 เยอะอยู่ ก็ตามนี้นะครับ วิธีดันแรงของผมนะ ทำวิธีของผมก็ได้ แต่ถ้าอยากขึ้นแดงก็แบบแคมป์ตรงไหนก็ได้แบบไม่ให้คนเห็นน่ะ แล้วก็ เน้นแบบไม่บวกต้นเกม ให้เน้นแบบ ท้ายวงเอา ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีดันแรงของผม ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ แล้วก็ถ้าใคร อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์บอกเลย ไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ